อยากให้เตาแก๊สของเราอยู่กับเรานานๆหรือเปล่าคะ หวามีเคล็ดไม่ลับดีๆมาบอกกันลองทำตามง่ายๆนะคะเพื่อนๆเอ๋ย เตาแก๊สในครัวเรือนไม่ว่าจะเป็นหัวกลมทองเหลือง หัวเตาเทอร์โบ เตาแม่ค้าเตาฟู่นะคะการทำความสะอาดหัวเตาเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะจะยืดอายุการใช้งานที่นานขึ้น การทำความสะอาดหัวเตานะคะเพื่อนๆใช้แปรงซักผ้าค่ะขัดขัดถูถูขัดขัดถูถูที่หัวเตาและบริเวณรอบเตานะคะเพื่อไม่ให้เศษอาหารเข้าไปอุดตันเพื่อยืดอายุการใช้งานที่นานขึ้นและส่งผลทำให้แก๊สไหลผ่านสะดวกง่ายยิ่งขึ้นนะคะเพื่อนๆเอ๋ยเห็นไหมคะลองทำตามกันดูค่ะเรื่องง่ายๆที่ใครๆก็ทำตามกันได้นะคะแต่ถ้าเป็นหัวเตาอินฟราเรดนะไอ้แปรงซักผ้ามาขัดถูที่หน้าเตาไม่ได้นะเพราะว่าแผ่นจะเกิดความชำรุดและเสียหายเห็นไหมคะเรื่องง่ายๆใครๆก็ทำตามกันได้ทราบแล้วช่วยบอกต่อกันด้วยนะคะถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีสาระฝากกดแชร์ด้วยจ้า